ดอกปัตตาเวีย ความหมายของดอกปัตตาเวีย มีความเชื่อว่า ดอกเข็มปัตตาเวียเป็นดอกแรงเชียร์แห่งฝัน เป็นหนึ่งดอกไม้ที่ให้กำลังใจกัน หมายถึงบุคคลที่ได้รับดอกไม้นี้ เป็นบุคคลผู้สร้างสรรค์ให้โลกสวยงาม ข้อควรทราบของดอกเข็มปัตตาเวีย ที่ควรทราบคือ ต้นเข็มปัตตาเวียเป็นพืชที่มีน้ำยางสีขาวขุ่นในทุกส่วนของต้น น้ำยางนี้มีพิษมาก ถ้าถูกผิวหนังจะเกิดผื่นแดง ระคายเคือง หากเข้าตาจะปวดแสบร้อน เกิดอาการตาบอดชั่วคราวได้ หากกินเข้าไปจะอาเจียน ปวดท้อง เลือดออกในกระเพาะ และถ่ายเป็นเลือด ควรจึงควรระวัง ส่วนสรรพคุณในการใช้ยาเป็นยารักษาโรคยังไม่มีข้อมูลค่ะ ประโยชน์ของดอกปัตตาเวีย เข็มปัตตาเวีย ก็เป็นไม้คนละชนิดกับต้นดอกเข็มที่เราใช้ไหว้ครู นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านและสวน หรือปลูกตามแนวรั้วกันในบ้านเรามานานแล้ว เป็นไม้พุ่มต้นสูงประมาณ สอง เมตร แตกกิ่งก้านมาก เมื่อต้นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ควรตัดกิ่งให้โปร่ง ใบมีสีเขียวลักษณะคล้ายไวโอลิน ดอกออกเป็นช่อเชิงรัน ออกตามปลายกิ่งและซอกใบ ดอกมีสีแดง สีชมพูอมแดง สีม่วง มีกลีบดอกห้ากลีบ ดอกจะทยอยบาน สามารถออกดอกตลอดปี ถ้าได้รับการดูแลให้น้ำใส่ปุ๋ย พรวนดิน และได้รับแสงตามสมควร จัดว่าเป็นต้นไม้ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย โตเร็ว